う中できっちりチャンスをものにできましたよね。やっぱり見どころの多い試合になりましたよね。
後半狙っていくのか、それともリスク承知で同点を狙っていくのか。
ルンメニゲ
きたー。
同点。さあバイエルン、この大事な試合で貴重な先制ゴールが決まります。シュート。
いいゲームに期待したいですよね。
スペースを使う Rummenigge のボール。
シュートまで行く。
ルンメニゲ、
いや、
さあチャンス、来た、シュート、決まっ。スペースを使う Rummenigge。さあ Rummenigge、Rummenigge、シュート、
いやー。
決まった、先制バイエルン。
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับและแล้ววันที่พวกเรารอคอยก็มาถึงนะครับวันที่จะได้เล่นลุงรุมนะร่างของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมปัจจุบันแกก็เป็นผู้บริหารระดับสูงของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมนี่เป็นร่างบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ Rummenigge อยู่กับบาเยิร์นมิวนิก สิบ ฤดูกาลก่อนที่จะย้ายไปอินเตอร์มิลานนะครับก่อนหน้านี้ก็มีร่างของทีมชาติเยอรมนีแต่ร่างนี้เป็นร่างของบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลที่เรียกได้ว่าพีคที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้นะครับในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะเป็นฤดูกาลที่ Rummenigge พาบาเยิร์นมิวนิกนะครับคว้าแชมป์บุนเดสลีกาก็สองสมัยซ้อนจากฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วเขายังได้รับรางวัลบัลลงดอร์สองสมัยติดเหมือนกันนะครับผม Rummenigge เรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในยุคของเขานะครับผมมักได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าที่มีความอเนกประสงค์สูงเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับมีความเร็วสูงนะฮะความสามารถในการทำประตูจากระยะประชิดและจากนอกกรอบเขตโทษเลี้ยงบอลก็ดีมงก็ได้นี่ลูกคลาสสิกเลยนะครับผมนี่เดาะบอลเดาะบอลเดาะไปตะก้อเลยนะครับแล้วก็ชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับผมแล้วจาก teaser เนี่ยเกมก็เหมือนจะทำในจังหวะนี้มาให้ด้วยนะครับนี่ยกบอลข้ามกองหลังนะครับแล้วก็ดีดบอลแบบดีดแบบชิปชิปกึ่งกึ่งชิปชิปนะครับโชว์ความเหนือเข้าประตูไปอย่างสวยงามดูครับ โคตรเหนือเลยสมัยนั้นในยุคนั้นนะครับลูกยิงแบบนี้ได้เนี่ยคือโคตรสุดนะ <laughs> ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด
ルンメニゲ、
นะครับผม Rummenigge ลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปทุกรายการสี่สิบห้า
ワントスボール、ルンメニゲ。
เกมทำไปสามสิบเก้าประตูถือว่าเป็นฤดูกาลที่เขายิงประตูได้มากที่สุดที่ลงเล่นให้กับบาเยิร์นตลอด
はい、開いた。
สิบ ฤดูกาลเลยนะครับผมอ่ะใครมีร่างเก่าอยู่บ้างครับผมร่างเก่าร่างทีมชาติเยอรมนีเนี่ยที่ว่าโหดแล้วนะอันนั้นร่างตันร้อยนะครับผมมาดูร่างใหม่กันนะจะเป็นยังไงนะครับนี่จริงๆก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันใกล้ๆเคียงกันนะครับผมซึ่ง Rummenigge ก็พาทีมชาติเยอรมนีตะวันตกเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับตำแหน่งก็เป็น ซี เอฟ นะครับไม่เหมือนกับ การ์ด Legendary ตัวเก่านู้นเนาะที่เล่นตอนภาคภาค PES จะเป็นหน้าต่ำ เอส เอส นะครับผมแต่ก็สามารถยืนหน้าต่ำได้ ยืนปีกซ้ายได้ ยืนกลางรุกได้นะครับ ก็มีบางคนที่ชอบเอา Rummenigge เนี่ยมายืนกลางรุกก็มีเหมือนกัน ส่วน booster นะครับก็จะเป็นความคล่องตัว agility บวกสองนะครับก็เพิ่ม speed ความเร็ว speed ต้น acceleration balance ทรงตัวและ stamina ความอึดนะครับบวกไปอย่างละสองนะครับ active at all time ก็คือ active ตลอดเวลานะครับผมก็ได้ booster ตลอดเวลานั่นเองนะครับ Rummenigge ร่างนี้สามารถทำตันรวม boost รวมโบนัสได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับผมถามว่าอัพแบบไหนดี auto ไหมควรจะปรับไหม เดี๋ยวผมจะกด auto นำทางให้ดูก่อนนะครับผมใช้กับโค้ชเทนฮากนะฮะ auto แล้วก็ได้ หนึ่งร้อยสอง เช่นกันนะครับเดี๋ยว auto ให้ดูก่อนนะ auto แล้วคุณจะได้เห็นไส้ในนะครับปึ๊บเข้าไปก็จะเป็น สิบ ศูนย์ ห้า สิบสอง แปด สี่ นะอันนี้คือ auto นะครับผม ค่าพลังเนี่ยมันจะไปเด่นที่ความคล่องตัวก็คือความเร็วนะแต่เรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ยอาจจะอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จบสกอร์ก็เด่นนะครับจบสกอร์ไปสูงปิดเลยนะครับผม speed เด่นที่สุดนะครับ speed เนี่ยตอนนี้ เก้าสิบเจ็ด นะคุณยังไม่เห็นถ้าเกิดว่าจับลงทีมมันก็จะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใช้โค้ชเทนฮากไป หนึ่งร้อยสอง เลยนะ speed หนึ่งร้อยสอง เอาเด้นะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากจะปรับนะครับก็คือเรื่องของ heading เพื่อจะให้มันแบบครบเครื่องกระเบื้องไปเลยนะครับผมแต่ heading เนี่ยมันได้ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับแล้วรวม boost มันเออรวมโบนัสมันก็จะได้เป็น เจ็ดสิบเก้า มันก็ทำให้ถึง แปดสิบ ไม่ได้ทำได้แต่คุณต้องไปลดอย่างอื่น คันจะไปลดอย่างอื่น ผมก็เสียดายเรื่องของความเร็วเรื่องของเกมรุกเรื่องของการจบสกอร์ใช่ไหมอันนี้ได้ หนึ่งร้อยสอง นะครับถ้า auto นะครับแล้วก็เราดูค่าพลังข้างในหลังรวม boost นะครับผมอันนี้ใช้โค้ชเทนฮากย้ำอีกทีหนึ่งนะ ในเกมรุกเนี่ยได้เก้าสิบ นะครับผมยืนกลางรุกก็ได้ หนึ่งร้อยสอง ยืนปีกซ้ายก็ได้ หนึ่งร้อยสอง ยืนหน้าต่ำก็ได้ หนึ่งร้อยสอง เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้เป็นสไตล์ poacher ก็ ซี เอฟ น่าจะมีความนิยมมากที่สุดนะครับดูเรื่องของการครองบอลนะครับผมอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะจบสกอร์ เก้าสิบ เนี่ยจบสกอร์ก็ไม่ควรลด shooting ด้วยนะครับลูกโหม่งเสียดายนะครับผม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยเพิ่มอีกแต้มเดียวเป็น แปดสิบ นะแต่ถ้าไปลดพวก lower body strength ลด speed อะไรพวกนี้มันก็จะเหมือนจุดเด่นของ Rummenigge มันจะขาดหายไปหน่อยหนึ่งนะครับ speed ได้ หนึ่งร้อยสอง เพราะว่าใช้โค้ชเทนฮากนะครับถ้าใครไม่ได้ใช้โค้ชเทนฮากก็จะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง นี่ทรงพลังมากโอ้โหรถไฟติดจรวดปะเนี่ย speed ต้น เก้าสิบหก นะครับผมแต่แรงก็พอประมาณนะ แปดสิบแปด นะครับ balance ทรงตัว แปดสิบแปด ความอึด แปดสิบหก นะครับผม balance น่าจะสัก เก้าสิบ เนาะแจ่มเลยนะและก็เช่นเคยนะครับการใช้เท้าซ้าย very high นะครับ very high คือ สี่ เต็ม สี่ นะครับแต่ว่าความคล่องแคล่วความถี่ในการใช้อาจจะไม่ได้ perfect นะครับผมเอ้ยส่วน skill นะครับมี สิบ skill เต็ม max แน่นอนมี double touch นะครับมี cut behind turn สอง skill ครองบอลนะครับไม่มีซัมโบโรเหรอเออ teaser นี่ยกบอลข้ามหัวน่าจะเป็นซัมโบโรไม่มีนะครับผม skill หม่ง heading นะครับผมยิงก็มี rising shot long range shooting acrobatic finishing first time shot มีครบนะครับผม outside curler ก็มีนะฮะ track back Fighting Spirit ก็มีนะครับ ก็เรียกได้ว่าเกือบจะ perfect สมบูรณ์แบบนะ จริงๆก็ไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะใส่เพิ่มให้มัน perfect นะครับผมกองหน้ายังไงก็คงต้องมีเปิดโหม่ง gaming นะ ก็ใส่ Aerial Superiority ไปก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครยืนกลางรุกเนาะก็อาจจะใช้เป็น One Touch Pass Through Passing เอาไว้ทำชิ่งแทงทะลุช่องก็ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดใครอยากจะเป็นทีเด็ดใส่ Super Sub
は晴れの模様。
เอ่อ Super Sub ไปก็ได้นะฮะหรือว่าอยากจะปรับเป็น Special One Touch คุณก็ใส่ Control Flip Flap ไปก็ได้
いいコンディションの中、今日のマッチを迎える両陣営です。
แล้วแต่ตัวเลือกนะครับผมแต่ผมคิดว่า
これをカットします。
อาจจะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะครับ เพียวๆแบบนี้ก็เหมาะสมแล้วนะครับสำหรับลูมินิเก้เว้นแต่คุณอยากจะเอาไปในแนวอื่นนะครับที่ไม่ใช่
スペースへチャンス。スルーパスにうまく反
こんなチームが相手の時は攻めている時こそ危険なエリア。
ซี เอฟ Poacher นั่นเองนะครับ เอาแล้วพี่ไม่ปรับอะไรหรอไม่ต้องแก้ไขค่าพลังไม่ต้องปรับพลังอะไรเหรอ
なんと止めた。
ไม่ต้องปรับครับผมส่วนตัวผมคิดว่า auto เนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับลูมินิเก้น่าจะกลมกล่อมแล้วนะครับ
危ない。もう一度押し込んでくる。
กลมกล่อมลงตัวแล้วนะ จริงๆใจก็อยากจะปรับ heading นะ แต่ว่าถ้าปรับใส่
きます。
heading ไปมันต้องเอาพลังค่าอย่างอื่นมาใส่ ซึ่งมันเดามันก็จะไม่ใช่สุดไม่สุดด้วยอ่ะอยากจะให้มันสุดๆไปนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของความเร็วนะ
したでしょ、ここは。
いいプレッシャーです。
ครับผม ผมจะบอกว่าเล่นลูมินิเก้เกมแรกนี่ก็โดนใบแดงเลยครับ <laughs> โคตรเซ็ง
ウーデゴー。これはファウルの判定。ルンメニ、先ほどのファウルでにまいめのイエローカード、そして
โดนเหลืองแดงอะ กระแทกใส่คู่แข่งไปสองทีนะครับ shoulder charge สองทีนะครับผมโดนสองเหลืองนะครับนี่กระแทกซามอรินี่
北澤さん、試合をご覧になってのコメントをお願いします。
バイエルンとしてはなかなかプレッシャーのかかる試合だったと思うんですけどもね。
ลูกที่สองไปจังหวะที่สองไปโดน แหมจะใช้ซะหน่อยโดนตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับทำให้
その中でも勝てたっていうのは選手たちの本当の自信にもつながる。
แมตช์แรกอาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่แต่ก่อนโดนใบแดงแล้วก็ยิงไปแล้วหนึ่งประตูนะครับผม สำหรับลูมินิเก้เนี่ยถ้าเกิดใครเล่นตั้งแต่ภาค PES นะครับผมรู้กิตติศักดิ์แกดีอยู่แล้วนะครับว่าลุงเนี่ย
シュート。ライカールトから ルンメニゲ、
โนหนึ่ง the best นะครับผม
ルンメニゲ、
บางคนบอกว่าโอ้โหไม่มีใครเทียบทานนะครับผมอมตะนิรันดร์ตลอดกาลโอ้โหเวอร์วังอลังการไปหรือเปล่าครับหลุดมาอีกแล้ว
飛び上がった。スペースに出す。
仕掛けるか。
หลุดมาแบบนี้ก็ขอ
ルンメニゲ、かわした。
double touch โชว์เอาแต่จริงๆนะเอาจริงๆนะผมเล่นแมตช์แรกๆนะครับผมเหมือนจะฝืด
悔やまれるいってんになりますけどね。
เท้าฝืดไปหน่อยนะครับ
はい。
ยิงหาจังหวะยิงได้เนี่ยแทงหลุดแทงหลุด
スーパスを狙う。
抜けるか。
ทะลุช่องได้แต่ยิงว่าติดคานบ้างติดเซฟบ้างนะฮะออกกรอบบ้าง
シュート。思わずスイッチしてしまうくらいすごいドリブルですよね。
แมตช์สองแมตช์แรกนะครับแต่พอเข้าที่เครื่องติดแล้วเนี่ยโอ้โหยิงเกือบทุกแมตช์นะครับมันเล่นง่ายมันเป็นกองหน้าที่เล่นโคตรข้างง่ายอยู่แล้วนะครับผมมันจะ
彼の間合いとかリズムが選手たちね。
と逃れます。
คล้ายๆกับเอ็มบัปเป้เนี่ยแต่ว่ามันจะครบเครื่องกว่าตรงที่ว่าสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้านะครับผมคือล็อกเข้าเท้าไหนคุณก็ยิงได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะร่าง booster นี่ดูกระชากไปแล้วครับ
ルンメニゲが受ける。スペースへ。スペースを使うルンメニゲ。さあルンメニルンメニゲ。
อย่าให้ได้หลุดอย่าให้ได้หลุดแล้วล่อเป้าเลยเข้าซ้ายจะเอาใส่ curler ยิงข้างเท้าด้านนอกก็ได้จะยิงไกล
決まっ
rising shot พลิกยิง double touch ยิงจับบอลได้หมดนะครับผมแต่เน้นที่แทงทะลุช่องนะเน้นใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์นะครับผมเนี่ยค่อยๆต่อบอลมาทางปีกทางขวาทางซ้ายตรงกลางก็ได้รอจังหวะแทงทะลุช่องก็ได้จะเล่นหน้าคู่ก็ได้เล่นหน้าเดี่ยวหน้า
攻め上がっています。スーパーパス。
いいカウンターでしたよね。
สามหน้าแปดหน้าเก้าหน้าสี่หน้าห้าได้หมดนะ <laughs> ลูมินิเก้
ポジションはかなり狙っていないと反応できないですからね。
พร้อมรับเสมอนะครับผมนี่
チーム全体で
จังหวะวิ่งนำทางนะครับกระชากหลุดกระชากหลุด
攻撃のスイッチをね、見事なゴールでしたね。
อาจจะตั้งป้อมยิงไกลก็ได้นะครับผมจะยิงแบบถวายพานยิงเข้าฮอตคือได้หมดนะเพราะว่าค่าพลังเกมรุกก็สูงนะครับผมค่าพลังการจบสกอร์ก็สูงนะครับผมนี่ดูจังหวะนี้ชอบมากครับผมจังหวะพลิกแล้วไปต่อครับผมดู speed ดูความเร็วฮะเก้าต่อเก้านี่วิ่งตามยากครับให้เตโอก็เหอะนะ
さんてんの差をつけて前半を終えます。しかし早い時間でいってんを返されるようなことがあれば、まだまだ。
โอ้โห
試合はサポーターも楽しみにしてたでしょうね。
เหลี่ยมอย่าให้โดนกระแทกก่อนแล้วกันนะครับผม
いいゲームに期待したいですよね。
ถ้าโดนกระแทกก่อนเนี่ยไม่ว่ากองหน้าระดับไหนก็อาจจะเสียจังหวะนิดนึงนะครับพลิกหมุนมา
スペースを使うルンメニゲのボール。
double touch แล้วตูม
シュートができ
นี่ซ้ายนะเนี่ย โอ้คุณจะยิงระยะไกลก็ได้นะครับจับบอล double touch นอกกรอบเขตโทษหมุนพลิกยิง
飛んでいったシュートに見えましたね、これは。
คือได้หมดนะครับมันเป็นกองหน้าที่เล่นง่ายอยู่แล้วล่ะแต่ต้องระวังดาบสองคมนะครับผมดาบสองคมก็คืออะไรครับพอเราเห็นกองหน้าที่เล่นง่ายแบบนี้นะ
さあバイエルン、大事な試合で貴重な先制ゴールが決まります。
มันทำให้เราเล่นแบบประหม่าประหม่าคือเล่นยากแบบ
シュート。いやー、追加点。
ไหลๆไปเหอะแทงๆไปเหอะโยนๆไปเหอะเดี๋ยวก็หลุดจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับมันก็ต้อง
プレーも出ますし、連続ゴールにつながったんでしょうね。
ここはクリア、落ち着いて対応します。
รอจังหวะต้องใช้ทีมเวิร์กนิดนึงนะครับรอจังหวะวิ่งไหลไปแบบนี้นะฮะไม่ใช่
どうするか。
さあ抜けた、絶好の
ว่าเดี๋ยวรอแทงหลุดรอแทงหลุดทำชิ่งหลุดมันก็ไม่ได้ง่ายแบบเล่นแล้วหลุดตลอดเวลานะครับมันขึ้นอยู่กับ
このパス回し
คนเล่นด้วยส่วนหนึ่งนะฮะมันขึ้นอยู่กับนักเตะด้วยส่วนหนึ่งนะครับต้องผสมผสานกันมันไม่ใช่คนเล่น
どうだ、ライカー
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่นักเตะ
ネイマール、
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
裏のスペースを狙う。
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีนักเตะดีๆสักคนนะครับผมทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นแต่อย่าติดประมาทแต่อย่าติดประมาทนะครับ
さあルンメニゲ、
double touch โยกมาแล้วตูม ดูเด้
追加点、
เหนือหนัวไปเลยจ้าโอ้โคตรสวยดูครับเนี่ยระยะนี้ก็ได้ครับ double touch โยกหนีแล้วก็ต
これでハットトリック達成、実力。
ูม rising shot ก็มี long range shooting ก็มีจะเอาอะไรแล้วครับผมกดแฮตทริกไปยังไม่จบครึ่งแรกอะโดนกดหนีออกเกมไปเลยอะโอ้ คู่แข่งบอกตัวไม่ไหวแล้วใครกันเนี่ยมนุษย์จริงหรือเปล่าโอ้โหเวอร์วังเกินไปหรือเปล่าครับอันนี้คืออารมณ์เราอัดอั้นมานานนะครับอัดอั้นมาเพราะว่ารอลูมินิเก้มาเมื่อไหร่จะมาสักทีต่อจากนี้ไปพวกเราจะได้เห็นลูมินิเก้
この時間はバイエルンミュンヘン対アムスタンスシュート。早速シュートを打ってきます。さあルンメニゲ、
วันแมตช์ออนไลน์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ถ้าเล่นได้นะถ้าลงได้นะครับหรือถ้าเกิดใน rank นี่คือใครมีน่าจะได้เจอได้ลงทุกแมตช์นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมเห็นในกลุ่มเนี่ยครับผม
チームのストロングポイントを発揮したいいカウンターでしたよね。これは選手も狙い通りでしょうね。
シュート。
หาไก่ลุมไก่ลุมวลีเด็ดวันนี้หาไก่ลุมเอ๊ะหรือว่าเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่
ロベルト・バッジョ、マッチアップのシーン。
Rummenigge จะมาหรือไม่อย่างไรนะครับผมยิงไปอีกหนึ่งทีแม่นเสาไปซ้ำอีกทีนึงไม่ด้วยแต่ไม่ได้เก่งแบบเกินมนุษย์นะทุกคน
おっと、もう一度来た。
まだある。
อย่างที่บอกนะครับผมก็มันต้องผสมผสานกันนะครับ
ハインドなので、
มันก็มีจุดอ่อนอยู่นะจุดอ่อนก็คือว่าถ้าเกิดคุณเน้นเล่นแบบ
前半終盤の意識が大事になってきますよね。まあ無理しないで後半狙っていくのか、それともリスク承知で得点を狙っていくのか。
ประมาเออแทงอย่างเดียวแทงอย่างเดียวโดยไม่ดูเหลี่ยมอะไรมันก็ยาก double touch แล้วก็ตูมหาย <laughs> โคตรสะใจเล่นโคตรดีแพ้ชนะไม่รู้ฮะแต่ว่าลุงยิงได้นี่โคตรดีเหลือเกินถ้าดีใจสุดคลาสสิกนะครับวิ่งมา
見事な同点ゴール決まりました。
いや、この展開、
ยกมือซ้ายมือขวาดูครับจับบอล
見落としたくなりましたよね。
double touch โยกหนีนิดหนึ่งแล้วตูม
来ました。
ยิงม่วงๆนี่โคตรร่วงเลยนะฮะ
ハイレベルな選手が揃う中で、
สุดยอดแล้วเบิ้ลไปหลุดเปล่าหลุดไปแบบนี้นี่เอาใส่
いいチャンスをものにできましたよね。本当に見どころの多い試合になりましたね。
curler ก็ได้ปั่นก้อยก็ได้เหลี่ยมไม่มียิงปั่นก้อยก็ได้จริงๆไม่ต้องยิงปั่นก้อยก็ได้นะครับเท้าซ้ายของเขาก็ยิงดีนะถ้ามีเวลาจังหวะพลิกเหลี่ยมเป็นเท้าซ้ายนะครับผม
ですよね。ですから何かちぐはぐになってしまうキーパーですから、抜け出すことができませんでしたよね。
はい、ありがとうございます。
ยิงได้หมดเลยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวก่อนจบคลิปนะฮะขอเปรียบเทียบกับรูมินิเก้ร่างทีมชาตินิดนึง
さあ、そろそろお別れの時が来ました。
เดี๋ยวขอเทียบอันนี้ก่อนนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Legendary ที่เราได้ชดเชยจาก PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เพราะบางคนก็ยังต่อสัญญาใช้อยู่นะครับผม อันนี้เป็นร่างหน้าต่ำนะครับ เอ่อ เรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลร่างเก่ามันจะดีกว่านะครับ อายุ ยี่สิบหก ปีเท่ากันร่างบาเยิร์นเหมือนกันนะครับ แต่ร่างใหม่ของเราเนี่ยก็จะมีการจบสกอร์เรื่องของความคล่องตัวเนาะ เรื่องของการยิงโค้ง ลูกมงอะไรดีกว่า โดยเฉพาะ แถบค่าพลังที่เกี่ยวกับความคล่องตัวนะครับผม speed speed ต้นความเร็ว balance ทรงตัวนะครับผมความแข็งแกร่งพลังกระโดด stamina ความอึดแถวนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่อง balance นะครับผมนี่ถ้าเทียบกับตัวเก่า balance น้อยกว่าเยอะครับแต่ skill เหมือนกันเลยนะ skill เหมือนกันนะอ๋อ skill ร่างเก่ามีมี through passing ด้วยนะครับแทงทะลุช่องด้วยร่างนี้ล่ะอ่าถ้าเทียบกับร่าง epic เหมือนกันนะครับทีมชาติเยอรมนีแต่ว่าไม่มี booster นะครับอันนี้ตันหนึ่งร้อยนี่ก็ถือว่าสุดแล้วแต่ร่างขวามือร่างทีมชาติเนี่ยจะครองบอลดีกว่านะครับเห็นได้ชัดเจนเลยนะอย่างที่ผมบอกอ่ะร่างใหม่เนี่ยครองบอลพอพอใช้ได้นะครับแต่ร่างเก่าร่างทีมชาติเนี่ยครองบอลติดเท้าจะดีกว่านะกลุ่มค่าพลังครองบอลตรงนี้จะดีกว่านะครับแล้วก็การจ่ายบอลก็ดีกว่านะครับบางคนก็อาจจะเอาไปยืนเป็นกลางรุกเนาะอันนี้ยี่สิบเจ็ดปีนี้ยี่สิบหกปีนะครับแต่ว่าถ้า Rummenigge เนี่ยสุดมันก็ต้องกองหน้าไหมเนี่ยจบสกอร์ดีกว่านะครับที่เหลือดีกว่าทั้งหมดนะครับผม <laughs> ลูกมงดีกว่าเกมเกมรับเราข้ามไปนะครับมาดูเตะแรง speed speed ต้น balance ทรงตัวอะไรต่างๆนานาดีกว่านะครับผมโอ้โหอ่าร่างใหม่ก็จะดีกว่าเกือบทุกอย่างยกเว้นเรื่องของเอ่อเรื่องของการเลี้ยงบอลของบอลการจ่ายบอลนะครับผมร่างทีมชาติมี through passing ด้วยนะครับร่างใหม่ของเราไม่มีครับใครที่ยังลังเลอยู่นะครับดูท่าทีก่อนว่าเอไอเก่งไหมโหดไหมเอ
さあ、そろそろお別れの時が来ました。解説は北澤剛さんにいただき
ไอเออไหมจะโหดจะเก่งสักแค่ไหนนะครับผมก็เป็นน้ำจิ้มให้แล้วสำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับใครจะจิ้มก็จิ้มไปนะทองมีเท่าไหร่ก็ว่ากันไปขอบคุณคุณก๊อฟด้วยที่ยืมไอ
北澤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、見事にパスが受け
ดีรีวิวนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
The past is where it stays,
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred
スペースへ
fine.
forty-nine.
インターセプトを狙う。
I strive just to say I'm alright.
ルンメニゲ。
And for the first time in a long
流れに乗ったんじゃないでしょうかね。
There will be five
time, I'm
ここは 対応します。
minutes added time.
alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
カフ ンからカントナ。細か くパスをつ ないでそのシュート。
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each